คิดว่าต่ำสุดรอบนี้เนี่ยผมยังมองไปที่ dollar index ระดับประมาณ 85 ถ้ามองจากระดับปัจจุบันเนี่ยก็downside ก็อาจจะประมาณแบบ 10-12% นะครับก็ อยู่ที่ว่าปีหน้าเนี่ยเราจะสามารถ hold on กับการอ่อนค่าของดอลลาร์ขนาดนั้นได้แค่ไหน คุณสกอตต์แบสเซนต์ก็ยังเพิ่งพูดล่าสุดนะฮะว่านโยบาย strong dollar ของเขาเนี่ยไม่ใช่ strong บนหน้าบูมเบิร์กอย่างนี้เรียกว่านโยบาย weak dollar นะฮะเพราะว่าโอเคเขาไม่ได้สนใจว่าราคาเท่าไหร่เขาแค่สนใจว่าคนใช้เยอะนะฮะแล้วคนจะใช้เยอะขึ้น ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเงินบาทพร้อมที่จะกลับตัวแข็งทันที
ที่ว่าแข็งเนี่ยดรมองว่าแข็งได้ถึงระดับไหนคะหลุด 32 บาทนี่มีความเป็นไปได้ไหมคะ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ดังนั้นคือถ้าสำหรับกับ flow ที่อยู่ในตลาดหุ้นไทยตอนนี้เนี่ยที่ดร.บอกว่าคือมันเป็น ช่วงสตาร์ทเท่านั้นเองนะคะมันยังจะไหลเข้ามาได้อีกนะคะแต่ว่าความจูงใจของบ้านเรามันก็ชักจะน้อยลงเรื่อยๆนะคะเพราะว่าตัว growth มันก็ไม่ได้มากนะคะ yield ก็ไม่ได้สูงสู้ใครเขาได้แล้วนะคะ มันจะสามารถที่จะหวังว่า flow เนี่ยจะไหลเข้ามาได้อีกนานแค่ไหนนะคะถึง quarter สุดท้ายจะเป็นไปได้ไหมนะคะหรือว่ามันจะจบภายในเดือน2เดือนนี้แหละ
อ๋อเป็นไปได้แน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าจุดอ่อนของ thesis ที่เราคุยกันมาเมื่อกี้เนี่ยก็คือมี flow เข้ามาแน่นอนเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะนะฮะอาจจะไม่ได้เยอะแล้ว flow เนี่ยอาจจะ selective เฉพาะบางหุ้นนะครับที่เป็นหุ้นใหญ่ๆนะฮะแล้วก็stability สูงๆฝรั่งชอบนะครับอันนี้อาจจะพอมีอยู่บ้างแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับ region เนี่ยคือของเราสัดส่วนในการเข้ามาลงทุนอาจแค่น้อยกว่าแต่ถามว่ายังมีไหมเนี่ยผมเชื่อว่ายังมีแล้วก็จะอยู่ในหุ้นที่เรียกว่าเป็นหุ้นใหญ่พิมพ์นิยมของต่างชาติเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ารับ มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่ ถ้าพูดกันแค่ถึงปลายปีเนี่ยผมเชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ยังจะมีโฟลว์ต่างชาติเนี่ยค่อยๆไหลเข้าหรือนะฮะ imply แบบนึงก็คือยังไม่ใช่จุดที่จะขายหุ้นไทยทิ้งกลับไปเหมือนช่วงก่อนหน้านี้นั่นเองครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะดร.คะเทรนด์ของเงินบาทนะคะดร.มองยังไงบ้างหลังจากนี้นะคะโอกาสที่จะแข็งไปมากกว่าระดับที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยยังเป็นไปได้หรือเปล่าในเมื่อ ฝั่งของแบงก์ชาติเนี่ยก็ทยอยลดดอกเบี้ยลงมาแล้วนะคะ
ส่วนตัวเนี่ยยังค่อนข้างมองว่าโอกาสที่จะแข็งค่ายังมีอยู่นะครับแต่ว่าข้อแรกก็คือ จุดอ่อนของเราเนี่ยอยู่ในประเทศซะเป็นหลักนะครับก็คือการลดดอกเบี้ยอันนี้ก็เห็น of course นะครับแล้วก็ข้อที่2คือเศรษฐกิจที่มีโอกาสที่จะชะลอตัวนะครับรวมไปจนถึงรายได้ของบริษัทจดทะเบียนที่ไม่ดีนะฮะซึ่งถ้ามันไม่ได้ดีมากเนี่ยมันก็จะโดนแย่งซีนโดย เพื่อนๆฝั่งเอเชียด้วยกันเองนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือประเด็นในเรื่องของการเมืองซึ่งก็ไม่ได้มีความชัดเจนมากนักนะครับรวมไปจนถึงพวกนโยบายด้วยรวมไปจนถึงตัวบุคคลด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนหลักๆของเงินบาทที่มีโอกาสที่จะอ่อนค่าขึ้นไปแต่ถ้าสังเกต3ตัวนี้มันค่อนข้างจะเป็น event driven พอควรนะครับก็คือว่า ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเงินบาทพร้อมที่จะกลับตัวแข็งทันทีนะฮะถ้ามีการกลับตัวดีๆนะหรือว่าเศรษฐกิจอยู่ดีๆไม่รู้จับพลัดจับผลูเกิดดีขึ้นจากบางสาเหตุนะฮะก็มันไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดจากอะไรนะฮะแต่ถ้าเกิด อยู่ดีกลับตัวขึ้นมาเนี่ยมันก็สามารถแข็งค่าได้ทันทีกับอีกฝั่งหนึ่งที่มีบทบาทมากที่สุดเนี่ยก็คือต่างประเทศนะครับการลดดอกเบี้ยของฝั่งสหรัฐเนี่ยผมยังค่อนข้างเชื่อมั่นนะครับว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะทำให้ดอลลาร์เนี่ยสามารถอ่อนค่าลงไปได้มากกว่านี้นะครับอย่างที่ คุณสกอตต์แบสเซนต์ก็เพิ่งพูดล่าสุดนะฮะว่านโยบาย strong dollar ของเขาเนี่ยไม่ใช่ strong บนหน้าบูมเบิร์กหรือว่า บนหน้าจอที่เราเห็นกันแต่เป็น strong ของการจับจ่ายใช้สอยว่ายังใช้ดอลลาร์มากที่สุดอยู่ซึ่งอันนี้มัน imply ง่ายมากว่านี่ที่บ้านอย่างนี้เรียกว่านโยบาย weak dollar นะฮะเพราะว่าโอเคเขาไม่ได้สนใจว่าราคาเท่าไหร่เขาแค่สนใจว่าคนใช้เยอะนะฮะแล้วคนจะใช้เยอะขึ้นเมื่อดอลลาร์อ่อนนะฮะซึ่งเราไม่เคยเห็นเลยนะฮะกับรัฐบาลอเมริกาที่ เปิดฉากมาด้วยนโยบายลักษณะประมาณนี้เนี่ยแล้วเราเพิ่งเคยเห็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็บวกกับการกดดัน ในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนไปพร้อมๆกันกับในเรื่องของดอกเบี้ยด้วยเนี่ยเราก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเช่นเดียวกันนั่นตรงนี้เนี่ยโอกาสที่ดอลลาร์จะอ่อนลงไปกว่านี้เนี่ยผมเชื่อว่ายังมีนะครับแม้ว่า earning ของบริษัทจดทะเบียนนี่จะแข็งแกร่งครับ
แล้วบาทที่ว่าแข็งเนี่ยดรมองว่าแข็งได้ถึงระดับไหนคะหลุด32บาทนี่มีความเป็นไปได้ไหมคะ
ปีนี้ส่วนตัวเนี่ยยังค่อนข้างมองว่า32บาทยังเป็นจุดที่ลุ้นได้นะครับก็คือหมายความว่าอาจจะไม่ได้หลุดลงไปเร็วขนาดนั้นเหตุผลก็คือ 3-4 เรื่องที่ผมคุยมาก่อนหน้านี้เนี่ยที่เป็นความเสี่ยงของเรามันยัง เรียกว่ารุมเร้าอยู่ในช่วงประมาณปลายปีละกันก็คือช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยเราควรจะเห็นความชัดเจนของเรื่องหนึ่งคือรัฐบาลเราจะอยู่ยังไงต่อไปนะครับนี่ข้อแรกก่อนนะครับดอกเบี้ยของเราจะลดลงไปได้มากขนาดไหนซึ่งมันคงไม่ได้เกินปีนี้หรอกที่เราจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วมันทำอะไรได้บ้างนะครับกับเศรษฐกิจเรามันจะ bottom ตรงไหนกันแน่นะครับซึ่งก็คงจะเป็นช่วงปลายปีนี้เช่นเดียวกันนะครับก็อันนี้ก็คือจุดที่จะทำให้บาทอ่อนขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้น ถามว่าการแข่งค่าจะเกิดขึ้นได้หลุด 32 ลงไปหรือเปล่าเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะเป็นในช่วงของปีหน้านะครับซึ่งเราน่าจะเห็นแต่ว่าด้วย fundamental ของ ดอลลาร์ที่คิดว่าต่ำสุดรอบนี้เนี่ยผมยังมองไปที่ dollar index ระดับประมาณ 85 นะครับก็คือถ้ามองจากระดับปัจจุบันเนี่ยก็downside ก็อาจจะประมาณแบบ 10-12% นะครับก็ อยู่ที่ว่าปีหน้าเนี่ยเราจะสามารถ hold on กับการอ่อนค่าของดอลลาร์ขนาดนั้นได้แค่ไหนนะครับก็ค่อยๆติดตามกันหรือว่าอเมริกาจะมีนโยบายอื่นสลับด้านกลับมาเป็นดอลลาร์แข็งอันนี้ก็ต้องติดตามดูแต่ถ้าเกิดยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็นโยบายยังเป็น ดอลลาร์อ่อนแล้วก็เฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยก็อาจจะเห็นระดับประมาณ30ถึง31ถึง30เนี่ยได้ประมาณช่วงปี 2026 ครับ
ค่ะ ขออนุญาตส่งท้ายด้วยเรื่อง summit ระหว่างคุณทรัมป์และคุณปูตินนะคะ จะเกิดขึ้นตี 2นะคะ ตอนนี้เราไม่ทราบผล แต่ว่ารายงานล่าสุดบอกว่าคุณทรัมป์ขึ้นเครื่องบิน Air Force One แล้วก็มุ่งหน้าไปสู่阿拉สกาแล้วนะคะ เวลาที่จะคุยกันก็คืออีกประมาณ 6-7 ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ดร.มองว่า summit ครั้งนี้เนี่ยมีผลกับ 1 ดอลลาร์ แล้วก็ 2 ทองคำมากน้อยแค่ไหนคะ
ส่วนตัวมอง scenario นะครับว่ายังไม่แน่ใจเลยว่าตกลงจะคุยกันเรื่องอะไรบ้างนะครับกับข้อ2เนี่ยก็คือว่าผลที่ออกมาจากการคุยเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าฟังจากโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยผมเชื่อว่าผลเนี่ยมีได้ทั้งหมด3แบบแบบที่ดีสุดก็คือว่า ตกลงจับมือนะครับแล้วก็คุณปูตินบอกว่าโอเคก็make peace นะครับคืนดินแดนให้กับยูเครนทั้งหมดนะแล้วก็ไม่โจมตีกันนะครับแยกย้ายกันไปเดี๋ยวมีเซเลนสกี้มาจับมือกันใน summit ครั้งที่2นะครับ รัสเซียกลับมาทำธุรกิจกับประเทศอื่นๆได้เหมือนเคยนะครับอันนี้แบบที่1ก่อนโอกาสเกิดขึ้นเนี่ยโอเคไปคิดกันเอาเองนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะให้ป๊อปเท่าไหร่ 30% แล้วกันนะฮะ <laughs> คิดว่าไม่น่าเยอะเอาเข้าจริงอ่ะแต่ว่า พูดกันตามตรงว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยโอกาสจะเห็นราคาน้ำมันปรับตัวลงนะครับราคาทองปรับตัวลงนะครับแล้วก็หุ้นปรับตัวขึ้นดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยเนี่ยนี่มีความเป็นไปได้แบบที่2เนี่ยก็คือจบแบบไม่มีอะไรนะครับก็แยกย้ายกันไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวไว้คุยกันต่อนะครับไม่มีใครยอมใครอันนี้มีโอกาสเกิดขึ้นส่วนตัวคิดว่ามองว่ามากกว่านิดนึงแต่ก็ยังเดายากนะครับให้ประมาณถ้าอันแรก 30% อันนี้ก็คง 35% แล้วกันนะฮะมากกว่าจุดหนึ่งแล้วกันว่าก็ไม่มีบทสรุปนะครับแล้วก็รอบนี้อาจจะไม่ได้สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากมายนักเราก็คงยังต้องมีการคุยกันต่อนะครับอาจจะบอกว่ารัสเซียอาจจะให้ช้อยโดนัลด์ทรัมป์มานะครับเพื่อเอาไปต่อรองกับในฝั่งของยุโรปแล้วก็รวมถึงยูเครนด้วยซึ่งถ้าเป็นลักษณะนี้เราอาจจะเห็นทองคำที่ปรับตัวขึ้นนะครับน้ำมันที่ปรับตัวขึ้นรวมไปจนถึงหุ้นที่ค่อนข้างแฟลตนะครับกับแบบที่3นะครับ สมมุติว่านะฮะ คุณปูตินพลาดไปลืมขอบคุณโดนัลด์ทรัมป์เหมือนที่คุณเซเลนสกี้ทำไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็เกิดอาการ walk out ไม่พอใจกันนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยก็คงจะเป็น downside ที่รุนแรงที่สุดนะครับแล้วก็อาจจะเห็น เรียกว่าทองคำที่ปรับตัวขึ้นแรงนะครับรวมไปจนถึงราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้นแรงนะฮะแล้วก็หุ้นที่ปรับตัวลงนะฮะซึ่งอันนี้ผมก็คิดว่าก็อาจจะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ประมาณแบบ 30% เช่นเดียวกันก็ติดตามดูนะครับแต่ว่าเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ไม่เยอะมากที่สุดท้ายเนี่ยจะมีดีลก่อนที่ เราจะมาคุยกับในส่วนของยูเครนหรือว่าในฝั่งของยุโรปนะครับแล้วก็ยังเอียงไปใน2ค่ายแรกนะครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะตกลงกันไม่ได้แต่ว่าโอเคคุยกันแล้วก็อาจจะมีเรียกว่าคุยครั้งที่2แล้วกันนะแบบที่โดนัลด์ทรัมป์บอกมากกว่าว่าครั้งแรกอาจจะแค่ พยายามหยั่งเชิงนะว่าสุดท้ายแล้วคุณปูตินเนี่ยอยากจะได้อะไรกันแน่นะ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ